เสียงลมค่ำพัดผ่านยอดไม้ไผ่ดังสบไหวเป็นจังหวะเหมือนเสียงหายใจของผืนป่าบ้านห้วยม่วงในยามนี้ถูกความเงียบงันครอบคลุมราวกับมีมือมืดใหญ่กำลังโอบรับดับไว้แน่นชาวบ้านพากันปิดประตูลงกลอนตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันลับขอบฟ้าใจทุกดวงยังสถานจากข่าวการสูญเสียของพ่อเทืองชายเฒ่าผู้หากินกับป่าเขาถูกพบเป็นร่างไร้วิญญาณกลางป่าลึกสภาพแหลกเหลวจนแทบมิอาจระบุได้ว่าเป็นฝีมือสัตว์หรือสิ่งใดกันแน่ เสียงหนึ่งเสียงเดียวที่ยังดังก้องในความทรงจำของคนทั้งหมู่บ้านคือคำบอกเล่ากระเสาจากลูกชายของพ่อเทืองผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวมันไม่ใช่เสือธรรมดามันยืนสองขาแล้วมันหัวเราะ เสียงนั้นทำให้ผู้ฟังขนลุกทั้งกายไม่ใช่เพราะเรื่องราวหากเพราะความสั่นไหว ในน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความพรั่นพรึงจากขั้วหัวใจ ค่ำวันหนึ่งรถกระบะเก่าเคลื่อนตัวเข้าสู่หมู่บ้านอย่างเงียบงันล้อบอดดินแดงเป็นรอยลึกจนฝุ่นฟุ้งท่ามกลางสายตาหวาดระแวงของชาวบ้าน คนขับคือชายหนุ่มร่างสูงสวมเสื้อผ้าแนบท่อนกายเรียบง่ายตามสไตล์นักเดินป่าใบหน้าคมเข้มมีหนวดเคราเกลี้ยงแต่ดูเคร่งขรึมดวงตาสีนิลลึกสงบราวสนามยามค่ำแต่กลับแฝงประกายบางอย่างที่ยากจะหยั่งถึง เขาคือขุนศึกหรือที่คนรู้จักในนามผู้กองขุน อดีตนายทหารจากหน่วยรบพิเศษผู้เคยหายตัวไปจากสังคมหลังปลดประจำการ ถึงเสียที่เขาพึมพำเบาๆขณะยกเป้สะพายลงจากรถสายตาเขามองตรงไปยังเงาไม้ที่ทอดตัวอยู่สุดขอบหมู่บ้านซึ่งลึกเข้าไปคือผืนป่าใหญ่ ที่ไม่เคยยอมจำนนต่อมนุษย์ ชายชราผู้หนึ่งเดินออกมารับเขาพรานภูลผู้มีอายุเกือบ70 ปีร่างผอมแต่ยังเต็มไปด้วยความแกร่งเกินวัยใบหน้ากร้านแดดที่เคยยิ้มง่ายวันนี้กลับเคร่งขรึม เจ้าเสือมันกลับมาอีกแล้วเสียงพรานภูลแหบพร่าจากการใช้ชีวิตกลางป่ามาเกือบทั้งชีวิตครั้งนี้มันไม่ได้ฆ่าเพราะหิวมันฆ่าเพราะแค้น ขุนศึกไม่ได้ตอบทันทีเขาเพียงยกมือไหว้พรานเฒ่าอย่างนอบน้อมก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นชายชราในผ้าเหลืองเก่าเดินออกมาจากเรือนหลังหนึ่งอดีตหลวงตาเผือนซึ่งปัจจุบันสึกออกมาใช้ชีวิตอย่างสงบกับครอบครัวแม้ไม่มีจีวรแต่ยังคงความสงบสง่าในแววตา ข้าเรียกเจ้าให้มาที่นี่เพราะบางสิ่งในป่ามันเริ่มผิดแปลกไม่ใช่แค่เสือหิวไม่ใช่แค่สัตว์ป่าอดีตหลวงตาเผือนกล่าวช้าๆเจ้ารู้ดีว่าป่าผืนนี้เคยมีอดีตที่คนไม่อยากพูดถึง ขุนศึกเงียบงันความทรงจำเมื่อวัยเยาว์แวบเข้ามาในใจการพลัดหลงในป่าความกลัวและแสงสว่างจากชายชราผู้หนึ่งซึ่งเคยช่วยเขาไว้ จะให้ข้าทำอะไรขุนศึกเอ่ยเบา ฮ่าฮ่า กลับเข้าไปยังใจกลางป่าหารอยหาคำตอบและถ้าเป็นไปได้ยุติสิ่งที่มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่านี้ อดีตหลวงตาเผือนตอบ ขุนศึกพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีสางนักแม้จะมีอาคมติดตัวอยู่บ้างจากครูบาอาจารย์ที่เคยเรียนมาแต่สิ่งที่เขาเชื่อจริงคือสัญญาณของป่าซึ่งพูดกับผู้ที่ฟังอย่างเงียบงัน เช้าวันต่อมาขุนศึกกับพรานพูนมุ่งเข้าสู่ป่าพวกเขาเดินผ่านลำห้วยผ่านป่ารกชัฏและแนวหญ้ารกสูงจนกระทั่งค่ำวันนั้นขณะที่ฟ้ากำลังเปลี่ยนสีกลิ่นบางอย่างก็ลอยมากระทบจมูกกลิ่นเหม็นสาบจางๆแต่ชัดเจน ทำให้ทั้งสองคนฟยุดลงโดยไม่ได้นัดหมาย ทั้งสองยืนนิ่งเงี่ยหูฟังเสียงใบไม้แห้งกรอบดังเบาๆจากเบื้องหน้าราวมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวแต่ไม่มีภาพใดปรากฏ ขุนค่อยๆย่อตัวลงแต่พื้นดินชื้นด้วยปลายนิ้ว ปรากฏรอยเท้าจางๆของสัตว์ล่าเนื้อทั้งที่พื้นควรจะรับรอยได้ชัดเจน พรานพูนสบตากับเขาแววตาฉายแววสงสัยปนหวาดระแวง และในขณะที่ความเงียบยังปกคลุมแสงจันทร์ก็ทอแสงลอดพ้นเมฆมาในวินาทีนั้น บางสิ่งเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ด้านหน้าเงาร่างขนาดใหญ่สีดำสนิทลำตัวแนบพื้นดินดวงตาสองดวงส่องแสงสะท้อนจันทร์ออกมาเป็นประกายสีเขียวหม่น เสือ แต่มันไม่ได้คำรามไม่ได้กระโจนไม่ได้หลบหนีมันเพียงแค่นั่งนิ่ง จ้องเขม็งมาที่ขุนศึกราวกับจดจำได้ เงาสัตว์ใหญ่หายวับไปในความมืดราวกับไม่เคยมีอยู่จริงเหลือไว้เพียงเสียงหัวใจเต้นในอกที่ดังขึ้นของทั้งสองคน ท่ามกลางม่านป่าทึบเสียงฝีเท้าคู่หนึ่งย่ำลงบนพื้นดินที่ชื้นแฉะใบไม้เปียกน้ำค้างส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆเมื่อชายร่างสูงในชุดพรางเก่าเดินฝ่าทางด่านพาดไหล่ของเขาคือปืนไรเฟิล 40.30 สน6ที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน ส่วนมืออีกข้างกุมด้ามมีดเดินป่าหนาแน่นลับจนคมกริบ ด้านหลังคือพรานภูลชายวัยกลางคนผู้กร้านแดดกร้านฝนรูปร่างผอมแกร่งแต่ฝีเท้าแน่นหนักสองตาจับจ้องร่องรอยเบื้องหน้าอย่างไม่ละสาย กลิ่นมันยังใหม่ดูสิรอยเท้าเพิ่งเหยียบไปไม่นานขุนศึกกระซิบ พรานภูลพยักหน้ามองรอยตีนเสือขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในดินเลนลึกพอให้รู้ว่าตัวมันหนักเพียงใด ตัวใหญ่หนักไม่ต่ำกว่า200กิโลพูนว่าแต่ที่แปลกคือรอยมันหายไปตรงนี้ ขุนศึกย่อตัวลงตรวจดูรอยเท้าหายกลางโคลงโคลนเหลือเพียงผืนดินเปลือยที่น่าจะต้องมีรอยถัดไปหากมันเดินต่อ หายไปหรือว่ามันยืนมองเราอยู่ ทั้งสองหยุดนิ่งในความเงียบเสียงนกเสียงแมลงหายไปหมดลมหายใจของตนเองยังได้ยินถนัด แนวทางพาพวกเขาเข้าสู่บริเวณที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ท้ายห้วยผาดินแดนที่แม้กลางวันยังไม่เห็นแสงแดดเนื่องจากยอดไม้บังแสงไว้หมด ต้นไม้โบราณยืนเรียงรายใบไม้เหนียวหนาเกาะกันแน่นจนยากจะมองเห็นฟ้าเสียงสายน้ำไหลเบาๆอยู่เบื้องล่างให้รู้ว่านี่คือเขตของผู้เงียบงัน ผืนป่าตรงนี้แปลกมานานพรานพูนเอ่ยช้าๆบางคืนเสียงเสือคำรามไม่ใช่แค่เสียงเหมือนมันมีถ้อยคำถ้อยคำขุนศึกทวนคำ ใช่เหมือนคนร้องไห้ในคอสัตว์ พวกเขาเดินต่อจนถึงใต้ต้นตะเคียนใหญ่ที่ขึ้นตระหง่านกลางทางรากของมันชอนชัยออกมาเป็นระเบียบเหมือนนิ้วมือมนุษย์บนพื้นดินมีใบไม้เปื้อนเลือดเก่าจางๆขุนศึกใช้ปลายรองเท้าบูทเขี่ยดูใบไม้เปื้อนเลือดแห้งมีกลิ่นคาวติดปลายจมูกแมลงวันหายไปหมดเหมือนไม่กล้าเข้าใกล้ เขาเงยหน้ามองต้นไม้ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่มันรู้จักหลบรู้จักเลือกทางมันรู้ว่าเรากำลังตาม ค่ำลงโดยไม่ทันรู้ตัวพวกเขาหยุดพักในแนวป่าโล่งใต้กิ่งไม้หักขุนศึกวางไรเฟิล 44.30 ถึง 06 ไว้บนหน้าตักเช็ดทำความสะอาดอย่างคุ้นมือ พรานภูลลับมีดของเขาช้าๆไม่มีบทสนทนาแต่สีหน้าเคร่งเครียดพอให้รู้ว่าคืนนี้ไม่ปกติ เสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากพงไม้ด้านหน้าทั้งสองเงยหน้าขึ้นทันที จากเงาไม้ดวงตาคู่หนึ่งสะท้อนแสงวับส้มอมทองสว่างวาบชั่วขณะในเงามืด ต่ำไปสำหรับคนสูงไปสำหรับหมาพรานภูลกระซิบ ปัง ขุนศึกลั่นไกไรเฟิลเสียงดังก้องกระสุนขนาด 30-06 พุ่งทะลุเข้าไปยังเงานั้นทันทีเงาดำกระโดดถอยพร้อมเสียงคำรามลั่น โดนแน่พรานภูลวิ่งไปดูจุดที่มันเคยยืนก่อนจะหยุด รอยเลือดแดงสดมากขนาดนี้น่าจะโดนจุดสำคัญเขาพูดเร็วมันโดนยิงแต่มันยังไปต่อได้ ขุนศึกก้าวเข้าไปดูรอยเลือดทิ้งเป็นแนวเหมือนจะนำทางสู่ผาเหล็กไฟที่อยู่ลึกเข้าไปอีก เขาเงยหน้ามองผืนป่าที่เริ่มมืดสนิทไม่มีแสงจันทร์ไม่มีแม้แต่ดาว พรุ่งนี้เราจะตามมันต่อมันเริ่มรู้จักเราแล้วขุนศึกพูดเบา ฮ่าฮ่า พรานภูลพยักหน้าไม่พูดคำใดเพียงนั่งลงลับมีดต่อในความเงียบ เสียงฝนพรำบางเบาเริ่มลงเม็ดอีกครั้งเงาไม้พลิ้วไหวเหมือนมีชีวิต และข้างหลังเงารูปร่างคล้ายเสือใหญ่โตผิดธรรมชาติค่อยๆเลื่อนผ่านลำไม้ไผ่ไปอย่างเงียบงัน หลังเหตุการณ์เมื่อคืนขุนศึกกับพรานภูลมิได้พูดอะไรกันมากนักแววตาทั้งคู่หนักแน่นและระแวดระวังยิ่งกว่าทุกวัน เช้านั้นอากาศอึมครึมผิดปกติเมฆหมอกบดบังแสงตะวันจนป่าทั้งผืนดูคล้ายยามเย็นพรานภูลเดินนำเสียงใบไม้แห้งแตกใต้เท้าแผ่วเบาสัญชาตญาณบอกพวกเขาว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงาไม้ และมันกำลังจ้องมอง เมื่อเดินถึงแนวลำธารเก่าขุนศึกหยุดกระทันหันนิ้วชี้ชูขึ้นเงียบๆพรานภูลหยุดก้าวเท้าตามอย่างรู้จังหวะ พื้นดินเฉอะแฉะปรากฏรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ชัดเจนแต่สิ่งผิดปกติคือรอยเหล่านั้นวนเป็นวงคล้ายมันเดินเฝ้าหรือเวียนรอบบางสิ่ง มันเฝ้าอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ขุนศึกพึมพำ หรือไม่ก็มันไม่อยากให้ใครเข้าใกล้พรานภูลต่อด้วยเสียงแผ่วเบา พวกเขาตามรอยเท้าไปจนถึงลานหินแบนกลางป่าที่แทบไม่มีใครรู้จักพื้นเต็มไปด้วยรอยข่วนรอยเก่าและใหม่ปะปนดูราวกับสัตว์ตนเดียวกันเดินวนอยู่มานานหลายปี กลางลานมีเสารากไม้สูงท่วมหัวปักตั้งอยู่เรียบง่ายแต่เหมือนตั้งใจทำไว้ เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดถึงตรงนี้ไหมขุนศึกถาม พรานพูนพยักหน้าเบาๆก่อนว่าเขาเรียกกันว่าผาพักเงาว่ากันว่าเสือเฒ่าสีเคยมาหยุดพักตรงนี้ทุกครั้งก่อนจะออกล่า เสือเฒ่าสีพรานพูนพยักหน้าช้าๆเมื่อก่อนมันคือพรานสีคนล่าเก่งที่สุดของถิ่นนี้สมัยข้าหนุ่มๆยังเคยเดินตามแกอยู่พักหนึ่ง แล้วเกิดอะไรขึ้น พรานพูนเงียบไปนานก่อนจะตอบ แกหายไปว่ากันว่าโดนเสือกัดตายก็มีบ้างก็ว่าฆ่ากันเองเรื่องผืนป่าแต่ไม่มีใครพบศพ ขุนศึกเงยหน้ามองเสารากไม้ด้านบนมีผ้าแดงเก่าผูกไว้ซีดจางสัญลักษณ์เดียวกับศาลไม้กลางป่าต้นตะเคียน ในขณะที่กำลังพิจารณาเสียงหวีดของนกแส้ซ้อนแผดดังขึ้นจากแนวพุ่มไม้ ก่อนที่อะไรบางอย่างจะโผล่พรวดออกมา เสือตัวเดิมคราวนี้มันไม่จู่โจมแต่เดินวนอยู่ที่ขอบลานหินแววตามันจับจ้องขุนศึกไม่วาง ขุนศึกยกปืนไรเฟิล 44.30 ถึง 06 ขึ้นช้าๆล็อกเป้า พรานพูนค่อยๆชักมีดเดินป่าช้าๆจ้องเขม็งแต่มือไม่สั่น แล้วเสือก็กระโจนไม่ใช่เข้าใส่แต่พุ่งผ่านข้างพวกเขาไปยังแนวต้นไม้ฝั่งตรงข้ามแล้วหายวับไปอย่างไร้เสียง เหลือเพียงฝุ่นพร้อมกับหยดเลือดและรอยเท้าที่หายลับไปในเงาไม้ มันมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านเสียงพรานพูนพูดขึ้นมา ยามเย็นชาวบ้านบ้านห้วยม่วงเริ่มแตกตื่น เสียงเสือคำรามดังขึ้นในตอนกลางวันแปลกประหลาดและผิดธรรมดา เด็กเล็กไม่กล้าออกจากบ้านผู้ใหญ่เริ่มพูดถึงเสือผีอีกครั้ง ในค่ำคืนนั้นขุนศึกนั่งอยู่หน้ากองไฟกลางลานบ้านท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่ยังลังเลจะเข้าใกล้ ในมือเขาคือภาพของพรานชราใบหน้ามีรอยแผลเป็นถือปืนลูกซองในมือ ชื่อในนั้นคือศรี อินทกูล หลังเหตุการณ์เมื่อคืนขุนศึกกับพรานภูลมิได้พูดอะไรกันมากนักแววตาทั้งคู่หนักแน่นและระแวดระวังยิ่งกว่าทุกวัน เช้านั้นอากาศอึมครึมผิดปกติเมฆหมอกบดบังแสงตะวันจนป่าทั้งผืนดูคล้ายยามเย็นพรานภูลเดินนำเสียงใบไม้แห้งแตกใต้เท้าแผ่วเบาสัญชาตญาณบอกพวกเขาว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงาไม้ และมันกำลังจ้องมอง เมื่อเดินถึงแนวลำธารเก่าขุนศึกหยุดกระทันหันนิ้วชี้ชูขึ้นเงียบๆพรานภูลหยุดก้าวเท้าตามอย่างรู้จังหวะ พื้นดินเฉอะแฉะปรากฏรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ชัดเจนแต่สิ่งผิดปกติคือรอยเหล่านั้นวนเป็นวงคล้ายมันเดินเฝ้าหรือเวียนรอบบางสิ่ง มันเฝ้าอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ขุนศึกพึมพำ หรือไม่ก็มันไม่อยากให้ใครเข้าใกล้พรานภูลต่อด้วยเสียงแผ่วเบา พวกเขาตามรอยเท้าไปจนถึงลานหินแบนกลางป่าที่แทบไม่มีใครรู้จักพื้นเต็มไปด้วยรอยข่วนรอยเก่าและใหม่ปะปนดูราวกับสัตว์ตนเดียวกันเดินวนอยู่มานานหลายปี กลางลานมีเสารากไม้สูงท่วมหัวปักตั้งอยู่เรียบง่ายแต่เหมือนตั้งใจทำไว้ เคยมาตรงนี้ไหมขุนศึกถาม พรานพูนพยักหน้าเบาๆก่อนว่า เขาเรียกกันว่าผาพักเงา ว่ากันว่าเสือเฒ่าสีเคยมาหยุดพักตรงนี้ทุกครั้งก่อนจะออกล่า เสือเฒ่าสี พรานพูนพยักหน้าช้าๆ เมื่อก่อนมันคือพรานสีคนล่าเก่งที่สุดของถิ่นนี้สมัยข้าหนุ่มๆ ยังเคยเดินตามแกอยู่พักหนึ่ง แล้วเกิดอะไรขึ้น พรานพูนเงียบไปนานก่อนจะตอบ แกหายไปว่ากันว่าโดนเสือกัดตาย ก็มีบ้างก็ว่าฆ่ากันเองเรื่องผืนป่าแต่ไม่มีใครพบศพ ขุนศึกเงยหน้ามองเสารากไม้ด้านบนมีผ้าแดงเก่า ผูกไว้ซีดจางสัญลักษณ์เดียวกับศาลไม้กลางป่าต้นตะเคียน ในขณะที่กำลังพิจารณาเสียงหวีดของนกแส้ซ้อนแผดดังขึ้นจากแนวพุ่มไม้ ก่อนที่อะไรบางอย่างจะโผล่พรวดออกมา เสือตัวเดิม คราวนี้มันไม่จู่โจมแต่เดินวนอยู่ที่ขอบลานหินแววตามันจับจ้องขุนศึกไม่วาง ขุนศึกยกปืนไรเฟิล CZ.30 ถึง 06 ขึ้นช้าๆ ล็อกเป้า พรานพูนค่อยๆหยิบปืนลูกซองขึ้นช้าๆจ้องเขม็งแต่มือไม่สั่น แล้วเสือก็กระโจนไม่ใช่เข้าใส่แต่พุ่งผ่านข้างพวกเขาไปยังแนวต้นไม้ฝั่งตรงข้ามแล้ว หายวับไปอย่างไร้เสียง เหลือเพียงฝุ่นพร้อมกับหยดเลือดและรอยเท้าที่หายลับไปในเงาไม้ มันมุ่งตรงไปยังหมู่บ้าน เสียงพรานพูนพูดขึ้นมา ยามเย็นชาวบ้านบ้านห้วยม่วงเริ่มแตกตื่น เสียงเสือคำรามดังขึ้นในตอนกลางวัน แปลกประหลาดและผิดธรรมดา เด็กเล็กไม่กล้าออกจากบ้านผู้ใหญ่เริ่มพูดถึงเสือผีอีกครั้ง ในค่ำคืนนั้นขุนศึกนั่งอยู่หน้ากองไฟกลางลานบ้านท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่ยังลังเลจะเข้าใกล้ ในมือเขาคือภาพของพรานชราใบหน้ามีรอยแผลเป็นถือปืนลูกซองในมือ แสงจันทร์ครึ่งดวงโผล่พ้นยอดไม้เปล่งประกายจางๆเหนือแนวพง ค่ำคืนนี้ขุนศึกกับพรานพูนปักหลักรออยู่กลางลานโล่งใกล้ต้นตะเคียนใหญ่ ไฟกองเล็กๆกำลังลุกคุกรุ่นก่อเป็นกลิ่นควันอ่อนๆเคล้ากลิ่นสมุนไพร รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น นายแน่ใจหรือว่าจะใช้วิธีนี้ พรานพูนถามเสียงหนักขณะลูบปืนลูกซองคู่ใจที่วางบนตัก มันฉลาดเกินไปมันรู้ว่าเราตามล่า ครั้งนี้ต้องให้มันเป็นฝ่ายคิดว่าเราอ่อนแอ ขุนศึกตอบพลางเช็คกระสุนในปืนไรเฟิล CZ.30 ถึง 06 อย่างสุขุม พวกเขานั่งกลางลานราวกับนักเดินทางอ่อนล้าส่งกลิ่นเหงื่อเนื้อย่างและเสียงถอนหายใจให้ลอยเข้าป่า ทุกอย่างคือแผน คือการเชื้อเชิญมันออกมาหา เงียบ เงียบอย่างน่าขนลุก จนกระทั่งเสียงกิ่งไม้หักเบาๆดังขึ้นทางทิศตะวันตก แล้วก็เงียบอีกครั้ง มันมาแล้วพรานพูนกระซิบ เงาใหญ่ดำทะมึนโผล่พ้นพุ่มไม้ สองดวงตาเรืองแสงสะท้อนเปลวไฟสะท้อนความกระหาย เสือสมิงตัวใหญ่ผิดธรรมดาขนดำแซมเทาเป็นริ้วราวหมอกเถื่อน มันไม่คำรามไม่คำรามสักนิด แค่เงียบและจ้อง จู่ๆมันพุ่งออกมาดังสายฟ้า ขุนศึกกระโดดหลบพลิกตัวลงนอนแนบพื้น พรานพูนยกปืนลูกซองขึ้นเล็งไปยังเสือร้าย เข้ามาเลย ไอ้เสือผีข้ารอเอ็งอยู่ เสือคำรามเสียงต่ำก่อนจะพุ่งเข้าหาพรานพูน แต่นั่นคือจังหวะที่ขุนศึกลุกขึ้นประทับปืนลั่นกระสุนใส่สีข้างมัน เสียงคำรามดังก้องป่าเสือสะดุดก้าวแต่ยังไม่ล้ม พรานพูนยิงซ้ำเข้าที่ใต้คอ เลือดพุ่งร้อนฉากกระเซ็นเต็มมอกเสื้อ มันล้มลงครางเบาๆขาเกร็งกระตุกอย่างดุดัน ก่อนที่เสียงทุกอย่างจะดับลงพร้อมลมหายใจสุดท้ายของมัน ขณะร่างเสือแน่นิ่ง สายหมอกบางๆค่อยๆปรากฏขึ้นเหนือซาก และจากนั้นเงาร่างของชายชราใส่เสื้อพรานเก่าโทรมก็ลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ ร่างนั้นมีดวงตาอ่อนล้าแต่แฝงด้วยความสงบ เขามองหน้าพรานภูลแล้วหันมาทางขุนศึก ก่อนจะส่งรอยยิ้มที่เหนื่อยล้าให้กับชายหนุ่ม ขอบใจที่ปลดปล่อยข้า แล้วร่างนั้นก็จางหายไปราวกับสายลม เหลือเพียงเสียงนกกลางคืนที่เริ่มกลับมา และแสงจันทร์ที่ส่องกระทบหยดเลือดบนใบหญ้า รุ่งเช้า หลุมดินเล็กๆถูกขุดในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน พวกเขาฝังหัวใจเสือพร้อมซากกระดูกที่พบในถ้ำใต้ลานหินผาพักเงา ไม่มีใครเอ่ยถึงเสือสมิงอีกเลย แต่ขุนศึกรู้ดีทุกอย่างมันเริ่มจากคนและจบลงก็ด้วยน้ำมือคนเช่นกัน